ที่จริงอ่ะถ้าคุณจะขายตัวเป็นงูเห่าเนี่ยเงินห้า ห้าสิบห้าล้านเนี่ยมันก็จะไม่ได้จะเป็นของคุณ มันจะต้องเอามาแจกประชาชนที่ลำบากที่เขาเลือกคุณเข้ามา
วันนี้กิจนะกิจไม่มีเงินสักบาทเอ้ยไม่ใช่กิจตอนเนี้ยวันเนี้ยกิจมีอยู่บาทเดียวเลยในตัวเนี่ย
ก็ไม่รู้นะ พวกแม่แม่เนี่ยนะออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะมาต่อต้านหนูนะ เพราะว่าเราอยากจะรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวให้ท่านสสแถลงก่อน แล้วเดี๋ยวท่านมีข้อซักถามตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวท่านค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
ก็เนี่ยอยากจะพูดอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ครับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเชิญก่อนนะครับ
รู้อยู่แล้วแต่ก็
เชิญก่อนนะครับ
ไม่จริงๆต้องมีสิทธิและเสรีภาพนะ
ครับเข้าใจครับ แต่
เราเราไม่ได้มาด่ามาพูดนะเพื่อ
เราพูดดีๆเราอย่างเงี้ย
เราอยากจะถามว่าทำไมถึงต้องมาทำกับประชาชนแบบนี้
แถลงข่าวก่อนได้ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านสสแถลงก่อนนะครับ
เดี๋ยวกิจจะขออนุญาตอ่าน statement นิดนึงนะคะเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ได้มีคำพูดที่วกวนแล้วก็สิ้นเปลืองจนเกินไปนะคะขออนุญาตอ่านเลยนะคะค่ะก็วันนี้กฤษ ชีวธรรมนนท์นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะจังหวัดชลบุรีศรีราชาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวศรีราชานะคะวันนี้เนี่ยกว่าจะถึงวันนี้เนี่ยกิจต้องรวบรวมความกล้าหาญนะคะแล้วก็มีความลำบากใจอย่างยิ่งในการที่จะต้องมาขอยุติบทบาทกับพรรคนะคะแต่กิจเป็นคนตรงไปตรงมาไม่อยากที่จะต้องไปทำงานร่วมกับพรรคอื่นแล้วยังสังกัดอยู่ในพรรคเดิมอย่างนั้นคืองูเห่าชัดเจนค่ะแต่วันนี้กฤษที่ทำงานกับพรรคไม่ได้เพราะอุดมการณ์มันต่างกันนะคะแนวทางการทำงานมันต่างกันกฤษกล้าที่จะออกมาพูดแล้วก็บอกพี่น้องประชาชนว่ากฤษขอให้พรรคขับกฤษออกและกฤษยื่นหนังสือให้กับพรรคตั้งแต่เดือนเมษายนแต่กฤษมาแถลงหลังจากวันที่สิบเอ็ดเพราะเพื่อเพื่ออะไรเพราะเพื่อกฤษอะสนับสนุนทีมที่เลือกตั้งเทศบาลก็ไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับพรรคนี่คือเจตนาของกิจเพราะไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวมากระทบกับพรรคสาเหตุที่กิจยุติบทบาทในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าพรรคเอง